สวัสดีค่ะ คลิปล่าสุดที่พวกเราทำกันเป็นคลิปที่น่าจะใหญ่มากที่สุดแล้วในชีวิตฟอยที่ฟอยเคยทำ production มา นั่นก็คือการถ่ายทำรถค่ะ รถยนต์ ซึ่งการรีวิวรถมันข้อมูลเยอะมาก ผู้บริหารเขาก็ไปช่วยทำ research ข้อมูลมาให้ เราออกไปถ่ายทำกันหนึ่งวันครึ่ง ทั้งบนถนน บนทางด่วน แล้วก็จอดถ่ายภายนอกภายใน ยากมากอะยากจนคิดว่าไม่ไหวแล้วอะแต่ก็ผ่านมันมาได้ค่ะ ตอนนี้ตัดต่ออยู่ ฟอยไม่รู้นะว่าสิ่งที่มันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วอะมันจะเป็นยังไง คนดูจะชอบหรือเปล่า แต่ว่าอยากบอกเลยว่าคลิปคลิปเนี่ยเป็นครั้งแรกของฟอย เป็นครั้งแรกของทุกๆคนในการทำคลิปนี้ขึ้นมา ลองไปดูไปคอมเมนต์กันได้นะคะ ฟอยอยากรู้ความคิดเห็นของทุกๆคนอะไม่ได้อยากดูแค่คนเดียวแล้วคิดไปเองคนเดียวว่ามันดีหรือไม่ดี และนี่ก็คือตากล้องของเรานะคะ
นั่นแหละครับ
ที่น้องเนี่ยก็เพิ่งจับ gimbal เป็นครั้งแรก แล้วก็เพิ่งได้ออกไปถ่าย outdoor บนรถเป็นครั้งแรก เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับ เหนื่อย
ตั้งแต่เกิดมาเคยทำอะไรแบบนี้บ้างปะคะ
ไม่เคย
เราคิดว่าคลิปที่ออกมา มันจะพอใจสำหรับเราปะ
แนวโน้มที่ดีนะ ตอนถ่ายถ่ายมาสวย
อืม
ตอนตัดที่ดูผ่านมาก็ดูโอเค รอดูตอน final อีกที
ฝากไปดูหน่อยนะ บ๊ายบาย